สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนครับ คลิปนี้จะมาแนะนำวิธีการใส่เพลงพื้นหลังให้กับคลิปวิดีโอครับ อย่างบางคลิปวิดีโอเนี่ยถ้าเกิดว่าเราฟังแต่เสียงเฉยๆเนี่ยบางทีมันก็อาจจะฟังดูไม่เร้าใจ ดังนั้นเนี่ยเราก็อาจจะเป็นที่ต้องใส่เพลงสนุกๆเพลงที่มันสอดคล้องกับเหตุการณ์ต่างๆที่อยู่ในคลิปวิดีโอของเรา อย่างเช่น จังหวะตลก จังหวะตื่นเต้น จังหวะน่ากลัว เข้าไปในคลิปวิดีโอ หรือแม้กระทั่งเสียงเพลงคลอไปกับคลิปเพื่อให้เราสามารถดูคลิปได้อย่างมีความสุขสนุกมากยิ่งขึ้น แล้วก็อินไปกับคลิปนั่นเอง วิธีการเป็นยังไงมาชมกันเลยนะครับ อันดับแรกให้เรามาที่คำว่าเสียงตรงนี้ จากนั้นมาที่คำว่าเพลงพื้นหลังครับผมกดเข้าไปฮะเราก็สามารถที่จะเลือกเพลงที่ของ VLLO เขามีมาให้ในนี้ได้ด้วย ซึ่งจากที่ผมใช้มานะ มันไม่ติดลิขสิทธิ์ <laughs> แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่อยากใช้เพลงที่อยู่ในนี้ก็สามารถที่จะเพิ่มเติมด้วยตัวเองก็ได้นะครับ โดยผ่านทางแอปไฟล์เดี๋ยวผมจะมาสอนอีกทีหนึ่งว่าทำยังไงนะครับ เอาละผมจะใช้เพลงอะไรดี เดี๋ยวผมจะมากดก่อนนะครับ ลองเลือกดู กดฟังได้กดเลยผมจะเอานี้แล้วกัน 720 อันนี้เป็นเพลงที่เอามาจาก YouTube Digital Library นะครับไม่ใช่ YouTube Digital Library นี่คือเพลงที่เอามาจาก YouTube Audio Library นะ ก็เป็นเพลงที่ไม่ติดลิขสิทธิ์ สามารถที่จะใช้ได้ กดเข้าไปเลยครับ ผมจะใช้เพลงนี้ เมื่อใช้เสร็จก็กดที่เครื่องหมายถูกตรงนี้นะ จากนั้นก็เลื่อนให้มันตรงกับที่เราต้องการครับผม จากที่เราดูถ้าเรารู้สึกว่าจังหวะ intro มันยาวเกินไปก็ตัดออกได้ครับ แบ่งไปเลย แล้วเราก็ลบของเก่าทิ้ง จากนั้นก็กดเข้าไปให้ตัวกรอบเพลงของเราขึ้นเป็นกรอบสีขาวแบบนี้ แล้วก็เลื่อนไปในตำแหน่งที่เราต้องการแบบนี้นะครับ เอาละครับ ทีนี้กดเล่นดู
หนุ่มสาวสายวัยรุ่น
โอเคนะครับ เมื่อเราได้เพลงแล้ว มันจะมีอีกหนึ่งปัญหาหนึ่งที่เรามักจะเจอกันนั่นก็คือเสียงเพลงที่เราเอามาใช้บรรเลงในคลิปเนี่ย มันดังๆกว่าเสียงคำพูดของเรา เราจะทำยังไงวิธีการง่ายมากครับ กดตัวเพลงให้ขึ้นเป็นกรอบสีขาว เลื่อนไปยังตำแหน่งที่ต้องการจะให้เสียงเพลงมันเบา ให้ตรงกับเส้นสีชมพูแบบนี้ จากนั้นทำยังไงครับ กดแบ่งเลยครับปั๊บ เมื่อกดแบ่งเสร็จปุ๊บ จากนั้นก็ให้เรากดให้ตัวเพลงเป็นกรอบสีขาวแบบนี้ แล้วก็มาที่ความดังครับ กด เลื่อนฮะ เลื่อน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 ให้มันเบา ถ้าเราเลื่อนไปทางนี้มันก็จะดัง ดังนั้นต้องเลื่อนถอยหลังกลับมา มันจะเบา ก็น่าจะสักประมาณสัก 8% 10%
หนุ่มสาวสายวัยรุ่นคงจะสงสัยกันใช่ไหม
เพลงมันก็จะดังประมาณนี้ลองฟังกันดู
หนุ่มสาวสายวัยรุ่นคงจะสงสัยกันใช่ไหมว่า True S
แต่ทีนี้เนี่ย จะมีหนึ่งเทคนิคที่ผมอยากจะ แทรกแล้วก็เสริมเข้าไปให้กับทุกคนนั่นก็คือถ้ามันอยู่ดีๆเพลงมันเบาแล้วก็ดังเลยหรือว่าดังมาแล้วก็เบาเลยเนี่ยมันน่าจะไม่ค่อยรื่นหูเท่าไหร่ดังนั้น เราจำเป็นที่จะต้องให้เพลงมันค่อยๆเบาลงจนกว่าจะถึงท่อนต่อไป วิธีการนะครับกดที่ตัวเพลงของเราให้ขึ้นเป็นกรอบสีขาวแบบนี้จากนั้นมาที่นี่เลยจางลงครับจางลง แล้วก็มาที่คำว่าออกนี่นะแล้วก็มาที่คำว่าจางลง แล้วก็เลือกเวลาที่เราจะให้มันจางลงได้ด้วยผมจะเอาสัก เท่าไหร่ดี 2.2 วินาทีแล้วกันแล้วก็กดเสร็จสิ้น จากนั้นก็มาเลือกเพลง ที่เป็นเพลงตัวท่อนรับอะครับที่ ต่อจากคลิปแรก ในเมื่อเพลงด้านหน้ามันเบาลงแล้วอันนี้ก็ควรที่จะต้องเริ่มจากเสียงเบาแล้วก็ค่อยดังขึ้นมันถึงจะดูแบบ smooth smooth นึกออกไหมก็มาที่ตัวเพลงนะครับกดให้มันขึ้นเป็นกรอบสีขาว มาที่คำว่าจางลงที่อยู่ทางด้านล่างแล้วก็กดที่คำว่าเข้าแล้วกดคำว่าจางลง
หนุ่มสาวสาย
แบบนี้นะครับเพลงมันก็จะ smooth มากขึ้นลองมาฟังกันดู
หนุ่มสาวสายวัยรุ่นคงจะสงสัยกันใช่ไหมว่า True S1A เนี่ยมันเล่นเกมฟรี
ประมาณนี้นะครับทีนี้ยังไม่จบแค่นั้นครับเลื่อนมาดู ย่อคลิปลงมาหน่อยนะ เลื่อนมาดูว่าเพลงของเราเนี่ยมันยาวเกินคลิปวิดีโอของเราหรือเปล่า เพื่อที่อะไรครับเพื่อที่เวลาที่เราเอา ไปทำเป็นตัวคลิปเนี่ย เพลงบางทีมันอาจจะบรรเลงในส่วนที่เราไม่ต้องการดังนั้นเราจะต้องมาดูด้วยว่าเพลงมันจบตรงไหน ถ้าเพลงมันบังเอิญเลยท่อนที่เราไม่ต้องการเราก็ทำยังไงครับย่อลงแบบนี้หรือจะตัดทิ้งก็ได้เหมือนกัน ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ชมทุกคนอย่าลืมกดไลค์กับคลิปนี้ กด Subscribe ติดตามช่องของเราเพื่อที่จะได้ไม่พลาดเทคนิคดีๆในการประยุกต์ปรับใช้คลิปวิดีโอของเราให้ดูน่าสนใจมากยิ่งขึ้นด้วยแอปพลิเคชัน VLLO ครับสวัสดีครับ